สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ครับ สมัยก่อนไทยกับจีนเรามีความสัมพันธ์เนี่ยฉันพี่ฉันน้องมาตั้งแต่ยุค สมัย พระนเรศวรนะพระนเรศวรเคย เคยมีพระราชดำรัสว่าตอนนั้นจีน กับญี่ปุ่นทะเลาะกัน พระนเรศวรอันนี้มันเป็นความรู้เกร็ดนอกเกร็ดประวัติศาสตร์ พระนเรศวรท่านเคยบอกส่งกระทู้จีนว่า ถ้าอยากจะรบกับญี่ปุ่นเดี๋ยวไทยจะเป็นกองหน้าบุกญี่ปุ่น อันนี้คือตำนานนอกประวัติศาสตร์และที่เนี้ยไทยเราเนี่ยก็มีความสัมพันธ์เนี่ยค้าขายกับจีนมายาวนาน จนมาถึงช่วงจุดเปลี่ยนครับ จุดเปลี่ยนตอนที่ลัทธิคอมมิวนิสต์เขาเบ่งบานแล้วก็ แผ่ลัทธิคอมมิวนิสต์ไปทั่ว ทีนี้ไทยเราก็เลยตัดความสัมพันธ์กับจีนไปพักหนึ่ง เพราะว่าจีนเมื่อก่อนปกครองระบบสมบูรณาสิทธิราชย์คือมีพระมหากษัตริย์คือฮ่องเต้เราก็มีความสัมพันธ์เนี่ยกันมาช้านาน สี่ห้าร้อยปี แล้วมายุคหนึ่งที่ว่าจีนเขาเป็นคอมมิวนิสต์เราก็หวาดระแวงไงเพราะคอมมิวนิสต์เขาไม่เอากษัตริย์แล้วก็ อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอมาถึงปีพันเก้าร้อยห้าสิบ ไทยเราก็อยากที่จะเจริญสัมพันธไมตรีกับจีน ทีเนี้ยตัวละครเอกสำคัญอ่ะผมไม่อยาก ให้กาลเวลาเนี่ยกลืนกิน บุคคล ที่มี ประโยชน์คุณูปการต่อชาติไทยมากๆเลยคือ คุณสัง พัฒโนไทย คือตอนนั้นน่ะลัทธิคอมมิวนิสต์ก็แผ่ขยายอิทธิพลมาในย่านอินโดแปซิฟิก เราก็กลัวคอมมิวนิสต์ลุกลานด้วยแต่เราก็ไม่อยากทะเลาะกับคอมมิวนิสต์ด้วยแล้วเราก็ไม่อยากทะเลาะกับ อเมริกาด้วย เราก็เลยเป็นทั้งพันธมิตรทั้งอเมริกาลุงแซมแล้วเราก็ เขียนจดหมายน้อยไปหาท่านเหมาเจ๋อตุง บอกว่าเราเนี่ยอยากเจริญสัมพันธไมตรีกับจีน จีนเขาก็บอกว่าไอ้ห่ามึงอะประกาศวิทยุทุกวันเลยมึงด่าคอมมิวนิสต์ทุกวันเลย มึงจะให้กูเชื่อใจมึงได้ไงอะ ว่าคุณเนี่ยอยากจะเป็นเพื่อนกับจีน ทีเนี้ยคือไอเดียไอเดียเนี่ยมาจากคุณสังพัฒโนไทยบอกว่าเราควรจะใช้ยุทธวิธีไผ่ลู่ลมเห็นไหมต้นไม้มันลู่ลม ลมไหนแรงเราก็ลู่ไปซะเราก็จะไม่หัก แต่ถ้าเราทำตัวแข็งก้าวมันจะหัก คุณสังเนี่ยเป็นมันสมองเป็นกุนซือของพลเอก ไม่ใช่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ท่านก็เลยบอกว่าอย่างนี้เรา เราต้องดีกับจีนด้วยดีกับอเมริกาด้วย ทีนี้จีนเขาก็บอกเฮ้ยแล้วจะทำไงให้ผมเชื่อใจอ่ะ คุณสังก็เลยอ่าจีนเขาบอกว่าถ้าคุณอยากให้ผมเชื่อใจนะ คุณต้องส่งตัวประกันมา สองคน ไทยก็คิดหนักเลย แล้วคุณสั่งเป็นกุนซือก็เลยบอกว่าบอกจอมพลสฤษดิ์ว่าอย่างนั้นเอาลูกชายกับลูกสาวผมเป็นตัวประกันแล้วกัน นั่นแหละครับความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ย จึงได้เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง และผมอยากให้จำชื่อคุณไวยวันแล้วก็คุณ จำชื่อน้องสาวคุณไววันไม่ได้ คือสองคนพี่น้องเนี่ยต้องเป็นตัวประกันที่จีน แล้วก็เป็นลูกบุญธรรมของท่านโจเอินไหล ซึ่งเด็กสองคนเนี่ยทุกวันนี้ก็อายุแปดสิบปีแล้ว คือจะบอกเด็กสองคนเนี่ยท่านโจเอินไหลรักมาก รักเหมือนลูกแท้ๆเลยเป็นเพราะเด็กที่เป็นคนฉลาดแล้วก็ปฏิภาณไหวพริบดีทำให้คนจีนเนี่ยรัก รักสองคนรักสองคนพี่น้องเนี่ยยังกับลูกแท้ๆเลย นั่นแหละครับผมไม่อยากให้โลก หรือกาลเวลากลืนกินคนที่มีคุณูปการประโยชน์ต่อประเทศไทยมากๆเนี่ยอย่างคุณสันพัฒโนไทยเนี่ยถือว่ายอมเสียสละลูกตัวเองเนี่ยไปเป็นตัวเป็นตัวประกันที่จีน แล้วทีนี้วันถึงวันหนึ่งเราได้เกิดมีปัญหากับเวียดนามจริงๆวันนั้นแหละครับเด็กสองคนนี้แหละ คุณไววันกับคุณศิริน ก็ได้ ไปนำเรื่องเนี้ยไปบอกท่านเหมาเจ๋อตง เพราะว่าตอนนั้นเหมาเจ๋อตงก็อายุเยอะแล้วก็ไม่อยากสนใจเรื่องอะไรภายนอก เราได้เด็กสองคนนี้แหละครับ เป็นคนนำข่าวไปบอกว่าตอนนี้ไทยกำลังเดือดร้อนหนักขอให้จีนช่วยปราบเวียดนามได้ไหม นั่นแหละครับจีนก็เลยบอกว่าไทยคือเพื่อน ต้องช่วยเดี๋ยวนี้นี่คำพูดของท่านเติ้งเสี่ยวผิง ถึงบอกว่าตอนนั้นนะถ้าไม่มีคุณสังพัฒโนไทยเป็นคนออกไอเดียนี้นะ ประเทศไทยเราจะต้องย่อยยับแบบมหาศาลเลย อืมเพราะตอนนั้นสงครามเวียดนามมันจบไปแล้วอเมริกาแพ้ไปแล้วอเมริกาก็ไม่อยากช่วยไทยแล้ว แต่ดีว่ามันเป็นสัมพันธการทูตที่ไทยจีนเนี่ย เราแนบแน่นและก็แน่นแฟ้นกันมาตลอด จีนยอมส่งกำลังทหารเนี่ยห้าแสนนาย มารบกับเวียดนาม ยอมเสียสละพลเรือนตัวเองเนี่ยเพื่อปกป้องประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราคนไทยเนี่ย แล้ววันนี้เราก็ได้เห็นด้วยว่า ประมุขของประเทศไทยคือพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเราก็ ไปเจริญสัมพันธไมตรีเหมือนกับที่ รัชกาลที่ห้าท่านทรงทำ กับกษัตริย์หลายๆประเทศคือไปเป็นมิตรไปเป็นเพื่อนไปเป็นญาติ วันนี้จีนกับไทยเราก็ยิ่งแนบแน่นขึ้นไป ยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆ คือไปในทิศทางที่ดีครับผมก็ดีใจโอเคเราก็มาเล่าเก็บประวัติศาสตร์ให้ฟังว่า ยังมีตระกูลตระกูลหนึ่งที่มีประโยชน์ทำคุณประโยชน์กับชาติไทยมากมายเลย นั่นคือคุณสั่งพัฒโนไทย ผมไม่อยากให้ลืมครับ ผมไม่อยากให้ลืมจริงๆไม่อยากให้กาลเวลาลบเลือนจากหน้าประวัติศาสตร์ไทยครับ